สวัสดีจากประเทศเยอรมันจ้าเพื่อนๆจ๋าเปิดฉากมาใกล้ดูรถไฟเลยจ้ะรถรางที่นี่เนาะ จะวิ่งอยู่ข้างบนจ้ะแล้วข้างบนชั้นอีกข้างบนนู้น ก็จะเป็นถนนโอ้ยอาต้อยเจอหมา อาต้อยจะไม่หันไปดู กลัวมาก อาต้อยกลัวมาก <laughs> ไม่กล้าหันไปดูเขา อาต้อยดวงดียังดีนะที่ที่หมามันยังสนใจอาต้อย เพื่อนเปิดฉากมาหมาก็จะตะครุบอาต้อยดีว่าเจ้าของเขาดึงหมาไว้ ตื่นเช้ามากอะเห็นหิมะขาวโพลนนั่นอาต้อยก็อดบ่ไหวที่สิหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะมาให้เพื่อนๆเบิ่งมาแบ่งปันความสวยงามจ้ะ นี่ก็เป็นเขาเอิ้นหิมะน้ำแข็งจ้ะเพื่อนๆมันจับอยู่กิ่งไม้จ้ะสวยงามมากเลยเพื่อนๆจ้ะ อาต้อยก็ค่อย ซูมไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ งามๆเนาะเพื่อนๆเนาะมึง อาต้อยมักแนวนี้บ่เกล็ดน้ำแข็งกำลังเขาก็ปลิวลงมาหน่อยๆแต่แบบนี้เพิ่นสิบ่หล่นถนนจ้ะแต่ก็อันตรายเนาะเพื่อนๆถ้าเกิดว่า อากาศติดลบมื้อใดก็โอ้ย เจริญพรเลยแหละจ้ะมันสิลื่นทันทีเลยถนน บ้านเฮาก็สิเอิ้นหยังเนาะถ้าเป็นตกแนวนี้ก็แม่คะนิ้งเนาะที่เชียงใหม่ มื้อนี้ถามมาหิมะตกอากาศหนาวหลายบ่บ่จ้ะเพราะว่ามื้อสองมื้อน่ะอากาศมันเย็นเพื่อนๆพอหิมะตกลงมาแล้วอากาศสิบ่เย็นแบบเยือกๆน่ะเพื่อนๆเพราะมันได้ไออุ่นจากจากข้างล่างเนาะจากขี้ดินขึ้นมา อากาศหนาวแนวนี้ อุ้ยมักหลายอากาศแบบกำลังเย็นดีเพื่อนๆนกเป็ดน้ำเพื่อนๆจ้ะ อากาศดีดีเพื่อนๆ เมื่อวานนี่เย็นเย็นจับขั้วหัวใจแต่พอหิมะตกเนาะเพื่อนๆมันสิบ่เย็นปานใดจ้ะ ย่างมาเล่นปล่อยคุณลุงอยู่บ้านผู้เดียวเบิดนึง สามวันดี <laughs> สี่ สี่วันอาการกำเริบเพื่อนๆเอ้ยคุณลุงกะ เมื่อกี้อาต้อยก็บ่นเพิ่นไปนิดนึงเพื่อนๆเพราะว่า เพิ่นต้องได้แรงกระตุ้นจากเฮานำถ้าเฮาตามใจดุก็บ่ได้ มื้อนี้บ่กินข้าวบ่กินหยังเลยตั้งแต่เช้า ดื่มกาแฟไปนิดนึง เมื่อวานกินหลายเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วก็กินจ้ะแต่เริ่มมามื้อนี้แหละจ้ะเริ่มบ่กินหยังอีกเพราะว่า เพิ่นไปรับโทรศัพท์ปล่อยให้รับโทรศัพท์ทีไรเป็นทุกที่เพิ่นแล่นไปรับเองน่ะเพื่อนๆอาต้อยหยิบโทรศัพท์บ่ทัน แล้วต้องตัดตัดโทรศัพท์ออกล่ะคือถอดปลั๊กเลยเพื่อนๆแต่โอ๊ยถอดปลั๊กก็บ่ได้เดี๋ยวบัดหาหมอก็โทรมาเนาะ โอ้บรรยากาศเพื่อนๆ ดีมากอยากให้เพื่อนๆมาเห็นเนาะ วิวสวยมากเพื่อนๆมื้อนี้อาต้อยก็ถ่ายเป็นภาพทางตรงด้วยอยากให้เพื่อนๆเห็นเห็นภาพที่สวยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะที่อาต้อยเดินมาเนี่ยเดี๋ยวอาต้อยก็สิเดินไปข้างหน้าต่อจ้ะ บรรยากาศสุดยอดมากเพื่อนๆ เดินแป๊บนึงจ้ะ มาสูดโอโซน เช้านี้อากาศดีเพื่อนๆโอ้ยดีต่อปอดมากเลยจ้ะ ชวนคุณลุงแล้วคุณลุงบ่มานำอากาศมันกำเริบ ปะเลาะจนพนักการลงแล้วจ้ะ เดี๋ยวถ้าเว้าถึงอาการคุณลุงอาต้อยก็ขอเว้าเป็นภาษาไทยเนาะเพื่อเพื่อนๆบางคนก็สิฟังภาษาอีสานบ่ออกก็อยากสิฟังนำเนาะจ้ะเนาะ คุณลุงอาการเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วดีมากกิน กินเยอะช่วยอาต้อยทำนู่นทำนี่เนาะเมื่อวานเมื่อวานก่อนแย่แล้วเมื่อวานดีวันหนึ่ง พอให้รับโทรศัพท์จะรู้สึกว่าจะเป็นจ้ะแต่เมื่อวานแกรับโทรศัพท์เพื่อนแก วิ่งไปรับเองอาต้อยหยิบโทรศัพท์ออกไม่ทัน แต่วันนี้ไม่ยอมกินอะไรแล้วก็บ่นว่าตัวเองไม่มีแรงแล้วผอมคุณลุงผอมมากเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ให้ลูก ต้องโทรหาหมอแล้วหมอที่รักษาคุณลุงอยู่ตอนนี้โรคเกี่ยวกับไอ้จิตเวชเนี่ยเนาะว่า เขาก็ป่วยเป็นไข้หวัดตอนนี้เยอรมันไข้หวัดใหญ่ ที่มันร้ายแรงระบาดเพื่อน ลูกบุญธรรมอาต้อยเป็นไอถึงกับน็อกเลยสลบต้องหามส่งโรงพยาบาล มันเป็นเยอะจริงๆแล้วก็เพลียอยู่เป็นเดือนเพื่อนๆ จะอาการหนักกว่าโควิด เขาบอกว่าโควิดเขาเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่หนักโควิดนี่สะสองสามวันก็โอเคแล้วแต่วันนี้หนักหนัก เห็นลูกแมวก็เป็นนะเป็นไข้หวัดใหญ่ ให้ดูแม่น้ำสายนี้ โอ้มือข้างที่อาต้อยจับกล้องในหนาว คุณลุงวันนี้ก็ไม่กินอะไรแล้วแกไปเอากระดาษอะไรไม่รู้จากโรงงานขึ้นมาเพื่อนๆ คือแกเห็นจดหมายไม่ได้เมื่อวานนี้เหมือนกันอาการดีขึ้นก็ วิ่งลงข้างล่างอาต้อยก็ชวนกันไปเดินเล่นข้างล่างเนาะดันไปเจอมีแมวของใครไม่รู้มาตายตรง ตรงข้างบ้านอาต้อยน่ะตรงโรงที่เก็บเก็บเหล็กตรงที่จะออกสวนเนาะเพื่อนๆ แกก็ใจไม่ดีอีกอาการถึงได้เริ่มไงวันเนี้ย เดี๋ยวดูว่าเนี่ยอาการจะดีขึ้นมาดู ให้ดูวิวสวยๆกันเพื่อนๆแต่แกไม่กินอาหารนี่ต้องหาอะไรให้แกกินลูกเดือนนี้ก็มียาแคปซูลอยู่ยาของธัญพืชเพื่อนๆก็ดูแลกันไปเนาะเพื่อนเนาะโรคนี้มันต้องใช้เวลาจ้ะแต่ต้องหายาอย่างอื่นมาให้แกเสริมอีกเม็ดนึง จดหมายอะไรมาก็ไม่ได้กลัวแต่ต้องจ่ายค่าปรับค่าอะไรทั้งที่มันไม่ใช่เพื่อนๆมีคนเดินผ่าน ฮัลโหล สองผัวเมียก็พาลูกมาเข็นรถเดินเล่น น่ารักนะเพื่อนๆ เอาต้อยว่าจะเดินต่อหรือจะกลับห่วงคุณลุง ให้ดู เขาพาลูกมาเดินเล่นกัน ที่ตรงฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อนๆเป็นหมู่บ้านวันนี้มันจะมีถนนสายข้างบนนี่เป็นรางรถไฟเพื่อนๆจ๋า รางรถไฟก็จะวิ่งจากนี่ไปถึง เสียงรถไฟมาไหมจะให้เพื่อนๆเห็นรางรถไฟก็ที่เก่าที่อาต้อยมาเดินเดี๋ยวเดินกลับแล้วเพื่อนๆ โอ้วันนี้มือถืออาต้อยจะเป็นไรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยอากาศเย็น ดูคุณลุงก่อนเพื่อนจ๋า ผอมน้ำหนักแกเนี่ยจะไม่ถึงห้าสิบด้วย เดี๋ยวต้องมียาเสริมให้แกจะยาเสริมเดี๋ยวต้องถามหมอก่อนว่าสามารถที่จะกินได้ไหมเพราะเป็นยาของลูกชายคนเล็กอาต้อยเพราะลูกชายคนเล็กอาต้อยก็ไม่กินเนื้อสัตว์เนาะ เขาต้องกินยาเสริมพวกนี้มันจะเป็นวิตามิน มาจากอะไรนะธัญพืชเนาะจากธรรมชาติเพื่อนจ๋าก็ต้องดูว่า กินได้ไหมมันจะไป มีปฏิกิริยากับยาที่แกกินไหมเพื่อนๆ ดูแลกันไปเพื่อนๆจ๋า อาต้อยก็เหนื่อยใจเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกเมื่อสักพักบ่นแก บ่นว่าถ้าไม่กินอ่ะอย่ามาบ่นนะเพราะลำไส้แกมันจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วน้ำไม่ดื่มไม่กินไม่ว่าขอให้ดื่มน้ำดื่มน้ำผลไม้ตอนนี้อะไรก็จะไม่เอาเพราะอะไรเหรอเพราะแกไม่เข้าห้องน้ำเมื่อวานแกไม่ถ่าย เมื่อวานแกไม่ถ่ายวันนี้แกก็เลยมีอาการอย่างนี้ถ้าแกถ่ายทุกวันจะไม่มีอาการจ้ะ มันต้องมียาช่วยนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้อาต้อยก็ต้องขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะเพื่อนๆอาต้อยก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันจ้ะ ดูแลสุขภาพกันจ้ะเพื่อนๆจ้าด้วยรักและห่วงใยจากอาต้อยกุมภาชาแนลสิบสี่จ้าสวัสดีจ้า